วันนี้จะมาพูดถึงข้อคิดมาตรฐานจริยธรรมกับการเมืองไทยโดยคุณบัณฑิต นิถาวรนะครับ โดยที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ท่านได้สัมภาษณ์รายการ ซี อี โอ Vision นะครับเรื่องมาตรฐานจริยธรรม โดยโจทย์สำคัญรัฐบาลใหม่รวมถึงมาตรการเศรษฐกิจที่รัฐบาลใหม่ควรทำ วันนี้จึงได้มาพูดเกี่ยวกับ เรื่องของมาตรฐาน มาตรฐานจริยธรรมกับการเมืองไทยให้ เพื่อนๆฟังนะครับ จริยธรรมนักการเมืองเป็นเรื่องที่สำคัญและที่กลายมาเป็นประเด็นพูดกันมากในระยะนี้ ถ้าจะวิเคราะห์ต้นเหตุจริงๆมาจากความล้มเหลวของผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ว่านักการเมือง ข้าราชการกระบวนการยุติธรรมและองค์กรอิสระในการทำหน้าที่ปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันในประเทศของเรา ส่งผลให้ปัญหาคอร์รัปชัน ยิ่งเติบโตรุนแรงจนผู้ทำผิดไม่เกรงกลัวกฎหมาย และไม่ละอายที่จะทุจริตคอร์รัปชัน ที่สำคัญเมื่อไม่มีการปราบปราม คอร์รัปชันด้วยการบังคับใช้กฎหมายที่จริงจัง ผู้ทุจริตก็ลอยนวล อย่างมีหน้ามีตาและบทบาทในสังคมและการเมืองของประเทศ จนต้องเอามาตรฐานจริยธรรมนักการเมือง มาเป็นเครื่องมือแก้ไขปัญหาอย่างที่เห็น แต่จริยธรรมเป็นคำสูงและละเอียดอ่อนเพราะเกี่ยวกับความเห็นที่อาจมีความต่างกัน ระหว่างคนในสังคมว่า อะไรควรหรือไม่ควร ดังนั้นเมื่อนำจริยธรรมมาใช้เป็นเกณฑ์ตัดสิน ความครอบ ความคลุมเครือจึงมากและมักมีคำถามเสมอว่า อะไรคือมาตรฐานของจริยธรรมที่นำมาใช้ ผู้ตัดสินเรื่องนี้มีความรู้และความเข้าใจเรื่องจริยธรรมดีหรือไม่ รวมถึงผู้ตัดสินเรื่องนี้มีจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ก่อนที่จะมาตัดสินคนอื่นเรื่องจริยธรรม นี่คือปัญหาที่ตามมา ถ้าจะเข้าใจจริยธรรมอาจเริ่มว่าจริยธรรมอยู่เหนือกฎหมาย ซึ่งในรายการถ้าเราลากเส้นแนวนอนในอากาศข้างหน้า แล้วนึกว่าอะไรที่อยู่ใต้เส้นคือสิ่งผิดกฎหมายเราไม่ควรทำ อะไรที่อยู่เหนือเส้นคือสิ่งถูกกฎหมายที่เราทำ แต่ส่วนที่อยู่เหนือเส้นยังแบ่งได้อีกเป็นสองกลุ่มคือถูกกฎหมายและทำได้ กับถูกกฎหมายแต่ไม่ควรทำ เส้นแบ่งนี้ก็คือจริยธรรม เตือนเราว่าอะไรควรที่ไม่ควรทำ แม้จะไม่ผิดกฎหมาย นี่คือทำไมจริยธรรมอยู่เหนือกฎหมาย เพราะเป็นพฤติกรรมที่ถูกกฎหมายทำได้แต่ไม่ควรทำ เหมือนทำได้ไม่บาปแต่ไม่ควรทำ ในการนำแนวคิดจริยธรรมข้างต้นไปใช้ปฏิบัติ องค์กรทั่วไปจะมีมาตรฐานจริยธรรมขององค์กรเพื่อเป็นแนวทางให้คนในองค์กรถือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดแต่ละพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ควรทำ เช่นในองค์กรแพทย์ องค์กรตุลาการ สื่อมวลชน สถาบันการเงิน ข้าราชการแม้กระทั่งบริษัทธุรกิจ และเมื่อมีการปฏิบัติของคนในองค์กรไม่ตรงกับมาตรฐานจริยธรรมที่กำหนด ก็จะมีกระบวนการสอบสวนตักเตือนลงโทษ เพื่อรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานและชื่อเสียงขององค์กร กระบวนการดังกล่าวมักจะมีขั้นตอนอุทธรณ์รวมอยู่ด้วย และจะระบุโทษเป็นสัดส่วนกับความผิดที่ทำไปเพื่อความเป็นธรรม เห็นได้ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องภายในองค์กร ทั้งการกำหนดมาตรฐานจริยธรรม การสอบสวนและการลงโทษ กรณีนักการเมืองไทยก็ต้องมีมาตรฐานจริยธรรม เพื่อควบคุมพฤติกรรมที่ทำได้ตามกฎหมาย แต่ไม่ควรทำ เพื่อลดทอนการใช้อำนาจที่ไม่ควร ซึ่งกรณีบ้านเรามาตรฐานและกระบวนการดังกล่าวนักการเมืองไม่ได้ทำเอง เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ มาตรา สองหนึ่งเก้า ระบุให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระกำหนดมาตรฐานจริยธรรมที่จะบังคับใช้กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ และเมื่อประกาศใช้ให้นำมาตรฐานจริยธรรมดังกล่าว มาบังคับใช้กับสส สว และคณะรัฐมนตรี ซึ่งทั้งหมดก็คือนักการเมือง และกำหนดให้กระบวนการไต่สวนลงโทษอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการปปช ศาลฎีกา หรือศาลรัฐธรรมนูญ แล้วแต่กรณีและความร้ายแรง จะเห็นได้ว่ากรณีของบ้านเราการพิจารณาประเด็นจริยธรรมนักการเมือง จะมีบทบาทเฉพาะมีกระบวนการเฉพาะในการไต่สวนเอาผิดลงโทษทำโดยบุคคลที่ไม่ใช่นักการเมือง แต่จะเป็นศาลและองค์กรอิสระ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ระบุในกฎหมาย ต่างกับการนำจริยธรรมไปปฏิบัติโดยองค์กรทั่วไป ที่เน้นบทบาทของคนในองค์กรทั้งในการกำหนดมาตรฐานจริยธรรม การสอบสวนและการลงโทษ ความแตกต่างนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือมีคนจากภายนอกหรือบุคคลที่สาม คือศาลและองค์กรอิสระ เข้ามาร่วมตรวจสอบ เพราะนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะ ที่ทำหน้าที่สามารถสร้างทั้งประโยชน์และความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองได้ ข้อเสียคือ กระบวนการตรวจสอบโดยบุคคลภายนอก อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในเรื่องอื่นในทางที่ผิด เช่น ควบคุมนักการเมืองด้วยเหตุผลทางการเมือง หรือห้ำหั่นนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม โดยผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ที่เข้ามาทำหน้าที่แต่ไม่อิสระจริง ทำให้เครื่องมือดังกล่าวไม่สามารถสร้างมาตรฐานจริยธรรมได้อย่างที่ควรจะเป็น จะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากๆ โดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน เพราะเป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาที่กดทับความเจริญก้าวหน้าของประเทศ และต้องทำทุกอย่างเพื่อลดโอกาสและป้องกันนักการเมืองและข้าราชการประจำ ไม่ให้ใช้อำนาจและตามตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์ด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน สิ่งวิธีที่ดีที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดคือ ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มแข็งจริงจัง ให้สามารถเอานักการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันดำเนินคดีเข้าคุกและออกจากระบบการเมืองของประเทศได้ ไม่ใช่มายืนยิ้มอยู่หน้าจอทีวี นี่คือสิ่งที่เป็นความอับอายและเป็นจุดอ่อนสุดๆของการแก้ปัญหาคอร์รัปชันของประเทศของเรา ถ้าทำได้ ระบบการเมืองเราก็จะมีแต่นักการเมืองที่ไม่ทุจริต และเราจะไม่ต้องใช้มาตรฐานจริยธรรมมาเป็นเครื่องมือคัดกรองตามจับ คนที่ทุจริตหรือทำผิดให้ออกจากการทำหน้าที่ทางการเมือง เพราะการทำดังกล่าวมีความเสี่ยงที่มาตรฐานจริยธรรมจะถูกบิดเบือน คือถูกนำไปเป็นเครื่องมือทางการเมือง เกิดเป็นความผิดพลาดและความไม่เป็นธรรมอย่างที่หลายคนห่วงในขณะนี้ ดังนั้นอยากที่เห็นเราควรจริงจังกับการแก้ทุจริตคอร์รัปชันตั้งแต่ต้นมือ เพื่อลดภาระไม่ต้องใช้จริยธรรมมาเป็นเครื่องมือคัดกรอง หรือสกัดกั้นนักการเมืองในภายหลัง ทำให้เราจะมีมาตรฐานจริยธรรมนักการเมืองที่มุ่งสร้างบรรทัดฐานในการใช้อำนาจที่มากับตำแหน่งของนักการเมือง ให้เป็นการใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ต่อชาติและส่วนรวม ไม่ใช่เพื่อส่วนตน แม้การใช้อำนาจนั้นจะทำได้ตามสิทธิ์หรือโดยไม่ผิดกฎหมาย นี่คือบริบทของจริยธรรมที่ควรจะเป็น คือทำได้แต่ไม่ควรทำ